สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง4ฮานอยนะครับ4ฮานอยก็คือทำเป็นแยกนอยแต่ละรอบให้พี่ๆสมาชิกนะครับผม ก็จะมีนอยเฉพาะกิจนะครับนอยพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแต่ละรอบนะครับค่อยตามนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาใหม่เนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆน่าจะมาแค่รอบเดียว2รอบเนาะถ้ารวมเป็นตัวเด่น2รอบนะครับ หลุดไป2เนาะต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานนี้สู้ในโค้งสุดท้ายไม่ได้นะครับในโค้งสุดท้ายเนี่ยมาดีกว่า ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมให้0กับ6ผลที่ออก4 2 2 0 3นะครับพี่ๆ03ไม่มีนะครับเนาะ03ไม่มีเนาะ6ไม่มานะครับ ใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่03นะครับผม ส่วนในฮานอยพิเศษนะครับ ผมให้1กับ2นะครับผลที่ออก6 3 7 1 8นะครับพี่ๆของเรานะครับยังดีมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะ2ไม่มานะครับแต่ใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่18ตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับในรอบนี้ ส่วนในรอบฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผมให้4กับ8นะครับ ผลที่ออก9 3 6 2 6นะครับพี่ๆหลัก2เนี่ยก็เน้นอยู่นะครับ82เนาะ82 42ก็ออก26นะครับผม ก็หลุดไปนะครับ รู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ย6เนี่ยเดินดีมากเลยนะครับในฮานอยเนาะ3ฮานอยพิเศษปกติ VIP เนี่ยเขาจะสลับกันออกนะครับ แต่ของเรา บางทีทำตามสูตรคำนวณนะครับแต่ว่า บางทีตัวเลขมันเดินอยู่ตัวเดียวนะครับมันจะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ ก็เขาเรียกว่าลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆฮานอย VIP นะครับให้2กับ8เนาะหลุด2ผลที่ออก51019นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ มาให้เราก็ไม่ได้เนาะ นะครับ29ก็ไม่ได้ นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆมาแค่รอบเดียวนะครับในตัวเน้นตัวเจาะก็คือในรอบพิเศษนะครับเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมขอให้เนาะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับ วันนี้ในรอบนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับผมให้ไปที่1แล้วก็7นะครับผม สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 70 72 73นะครับ 12 10 13นะครับ3ตัวผมให้ไปที่173นะครับผม ส่วนนะครับผมในตัวเน้นตัวเจาะ นี่เลย นะครับ ส่วนนะครับผมแนวทางในรอบพิเศษนะครับ ผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่ๆ ให้ไปที่เลข9นะครับ51นะครับผม53 56 91 93 96นะครับ3ตัวผมให้ไปที่591นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสลับฮานอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษนะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับวันนี้ ส่วนอีกหน้านะครับก็จะเป็นฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะครับ ฮานอยปกติ ช่วงนี้เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับพี่ฮานอยปกติเนาะไม่เหมือนช่วงอีกช่วงหนึ่ง ตัวเด่นวันนี้ผมได้เลข0แล้วก็ เลข3นะครับ01 02 03นะครับ31 32 39นะครับ3ตัวผมให้ไปที่032นะครับ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยปกติเนาะ ส่วนนะครับฮานอย VIP นะครับเมื่อวานนี้หลุดเนาะหลังจากเดินดีมาหลายวันนะครับรอบ VIP เนาะ เมื่อวานหลุดนะครับ ผมได้เลข 9 แล้วก็เลข 5 นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 50 51 59 นะครับ 90 92 93 นะครับพี่ๆ 3ตัวผมให้ไปที่ 9 5 1 นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ 51 59 90 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่เนาะสลับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับก็แยกเป็นสีหน่อยเนาะหรือว่าท่านใดชื่นชอบนะครับในแนวทางเขาเรียกว่าจับวินเลขตารางก็ติดตามในโค้งสุดท้ายได้อันนั้นก็จะวางเป็นเลขตารางนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านอาจจะชอบในเลขจับวินเนาะนะครับ หรือว่าท่านใดชอบในเลขในตัวแยกรอบก็ในคลิปนี้นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับกับการคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจเอสเนาะไม่ว่าแนวทางจะหลุดจะเข้าพี่ๆก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับกำลังใจดีๆนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับเนาะขอให้แนวทางที่ให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆเนาะนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ